น้ำบ่อช่วยให้คนสดใส น้ำใจช่วยให้คนสดชื่น ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรมชั่ว นั่นบาปสาปตัวเกลือกลัวมัวเมาเคล้าไป บางคนระอาว่าเหตุไฉน
เจริญพรแด่ท่านผู้ฟังทางสวท ตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์ ก็มาพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 5:30 ถึง 6 โมงโดยประมาณ รายการธรรมะสู่สันติ โดยการนำของพระครูสังวร ธรรมวิมลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง ท่านก็ได้มอบฉันทานุมัติจาก ท่านพระอาจารย์ โดยอาตมาก็มาทำหน้าที่แทน อาตมาจะมากล่าวถึงเรื่องประวัติโดยย่อๆเพราะว่า ยังเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะโยมยังเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะเข้าช่วงเทศกาลพรรษา ก็จะจำพรรษาของ พระภิกษุสงฆ์ในช่วงฤดูฝน เอาวันเข้าพรรษา ปีนี้จะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ก็ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 8 ปีขานโยม เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่งที่พระสงฆ์ หรือเถรวาทจะอธิษฐาน ว่าจะพักประจำอยู่ณที่หนึ่งที่ใด ตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนด ระยะเวลา3 เดือน ตามพระธรรมวินัยที่บัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น ตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8จนถึง วันขึ้น15ค่ำเดือน11โดยประมาณโยม โดยวันเข้าพรรษานั้นจะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่ต่อเนื่องมาจาก วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชานั้นจะตรงกับ ขึ้น15ค่ำเดือน8ของเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้โยม ซึ่งพระพุทธศาสนิกชนชาวไทยพุทธ พระมหากษัตริย์และคนทั่วไปได้สืบทอดประเพณีการปฏิบัติการทำบุญ ในวันเข้าพรรษานี้มาช้านานแล้วตั้งแต่สมัย สุโขทัยโยมสุโขทัย ประเภทของการเข้าพรรษาของพระสงฆ์นั้นจะแบ่งออกเป็น2ประเภท2ประเภทโดยประมาณ ปุริมพรรษาคือการเข้าพรรษาแรกเริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำโยม แรม1ค่ำเดือน8สำหรับอธิกมาส คือ มีเดือน8 2หนหรือ2ครั้งนั่นเองจะเริ่มในวันแรม1ค่ำเดือน8หลัง จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11หลังจากออกพรรษาแล้ว พระที่อยู่จำพรรษาครบ3เดือน ก็จะมีสิทธิ์ที่จะรับกฐิน ซึ่งมีช่วงเวลา เพียง1เดือนนับตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11จนถึง ขึ้น15ค่ำเดือน12โยม โดยข้อที่2ก็ปัจฉิมพรรษาปัจฉิมพรรษาก็คือการเข้าพรรษาหลัง การเข้าพรรษาหลังนั้น ใช้ในกรณีที่พระภิกษุ ต้องเดินทางไกลหรือมีเหตุสุดวิสัยทำให้กลับมาเข้าพรรษาแรก ในวันแรม1ค่ำเดือน8ไม่ทัน ก็ต้องรอ ไปเข้าพรรษาหลังคือวันแรม1ค่ำเดือน9แล้วก็จะไปออกพรรษาในวันที่10วันขึ้น15ค่ำเดือน12ซึ่งเป็น วันหมดดูเขตทอดกฐินพอดี ดังนั้นพระภิกษุที่จะเข้าปัจฉิม พรรษา จึงไม่มีโอกาสได้รับกฐิน แต่ก็ได้พรรษาเช่นเดียวกับ พระที่เข้าพรรษา ปุริมพรรษาเหมือนกัน ในประเทศไทยนั้นมีพระภิกษุ สงฆ์ส่วนใหญ่จะจำพรรษาในช่วง ปุริมพรรษาหรือพรรษาแรกมากกว่าปัจฉิมพรรษา หรือพรรษาหลังยกเว้นพระภิกษุที่อาพาธหรือป่วย มีกิจจำเป็นจึงจะอธิษฐานจำพรรษาในช่วงปัจฉิมพรรษา ส่วนการที่มีเดือน8 2หน หรือ อธิกมาส เป็นปีอธิกมาสก็เพราะ การนับทาง จันทรคติเป็นวันขึ้นแรม เป็นวันขึ้นหรือวันแรมซึ่งแต่ละปี จะมีจำนวนวันน้อยกว่าการนับทาง สุริยคติ สุริยคติการนับ วันตามแบบปัจจุบัน จึงทำให้ต้อง เพิ่มเดือนในบางปี โยมจะเพิ่มเดือนในบางปีเพื่อชดเชยจำนวนวันที่หายไป มิให้ ปีต่างจันทรคติหรือ สุริยคติคลาดเคลื่อน กันไปมากกว่า ตามความ เป็นมาของวันเข้าพรรษาเกิดขึ้น ประวัติเข้าพรรษาโดยย่อโยมวันเข้าพรรษาเมื่อครั้งพุทธเจ้าประทับอยู่ ที่วัดเวรุวัน เมืองราชคฤห์ พอถึงฤดูฝนพระภิกษุส่วนใหญ่ก็จะอยู่จำที่เช่นเดียวกัน กับนักบวช นอกพุทธศาสนาที่นับถือ มัก เป็นประเพณีปฏิบัติอยู่จำพรรษาตั้งแต่ ก่อนพุทธกาล ปรากฏว่าพระภิกษุกลุ่ม จัตภักดีภักคี พาบริวารจำนวน 1,500 รูป เที่ยวจาริกไปตามที่ต่างๆเนื่องจากตอน ต้นพุทธกาล ยังไม่มีพุทธานุญาต ให้ภิกษุจำพรรษา ทำให้ชาวบ้านพากัน ติเตียนถึงการจาริก ของท่านเพราะไปเหยียบข้าว กล้าในนาเสียหาย เมื่อรู้ไปถึงพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงรับสั่งให้ประชุมสงฆ์ ตรัสถามจนได้ความจริง แล้วว่า ทรงบัญญัติพระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาเป็นเวลา3 เดือนในช่วงฤดูฝนนั่นเองโยม อย่างไรก็ดี หนังสือหรือ ที่อ้างอิงวันเข้าพรรษาที่จัดพิมพ์มาโดย อันนี้ทางวัฒนธรรมแห่งชาติก็กระทรวงวัฒนธรรม ได้กล่าวเป็นกรณีโยมเป็นกรณีกิจ จำเป็น นะ ก็จะมีจะเรียก เป็นเหตุพิเศษคือ สัตหะ หรือกรณียกิจซึ่งจะมีอยู่4ประการ เพื่อนสหธรรมิกหรือ ผู้มีธรรมร่วมกัน ทั้ง5คือภิกษุภิกษุณี สิกขามานา นางกำลังจะศึกษาในกรณีที่มีผู้อายุน้อยต่ำกว่า18ปี หรืออีก2ปีจะครบการบวชเป็นภิกษุณี นั่นเอง 2. ไปเพื่อยับยั้ง เพื่อนสหธรรมิก ที่อยากสึกมิให้สึกได้ ก็ 3ไปเพื่อกิจของสงฆ์เช่น หาอุปกรณ์ซ่อมกุฏิวิหารที่ชำรุดทรุดโทรม 4. ไปเพื่อฉลองศรัทธา ยกที่เขาส่งตัวแทนมานิมนต์ไปร่วมบำเพ็ญบุญ ได้ นอกจากนั้นวันเข้าพรรษาจะยังยกเว้นสำหรับพระภิกษุที่ ประสบเหตุดังกล่าวต่อไปนี้ แม้ว่าเป็นระหว่างการเข้าพรรษา ก็จะสามารถหลีก ไปที่อื่นได้โดยไม่อาบัติ แต่ขาดพรรษา คือถูกสัตว์ทำร้ายหรือรบกวน หรือเบียดเบียนถูกงูรบกวนหรือขบขัด ถูกโจรเบียดเบียนหรือปล้นทุบตี ถูกปีศาจรบกวนหรือเข้าสิง หรือฆ่า ชาวบ้านนี้จะให้ ความอุปถัมภ์ ไม่สามารถที่จะอุปถัมภ์ได้ต่อไปเพราะย้ายถิ่นฐานไปที่อื่น หรือเสนาสนะของภิกษุที่ถูกไฟไหม้ น้ำท่วม อันนี้เป็นต้นโยม เข้าพรรษานั้นนอกจากเป็นช่วงที่พระภิกษุอยู่ ประจำที่ดังกล่าวแล้ว ยังก่อเกิดให้เกิดประเพณีขึ้นอีกสองประเพณีคือประเพณี ถวายผ้าอาบน้ำฝนและประเพณีแห่เทียนพรรษา เรามารู้กันโดยย่อๆว่าประเพณีถวายอาบน้ำฝนนั้นเกิดขึ้น โดยมีเรื่องเล่าว่า สมัยพุทธกาล ครั้งหนึ่งนางวิสาขา มหาอุบาสิกาต้องการที่จะนิมนต์พระภิกษุไปฉันภัตตาหารที่บ้าน จึงให้หญิงรับใช้ไปวิหาร เชตุวัน เพื่อนิมนต์พระปรากฏว่านาง ไปเห็นพระภิกษุเปลือยกาย อาบน้ำฝนอยู่ ก็กลับมารายงานด้วยความเข้าใจผิด ว่าไม่พบพระ เห็นแต่พวกชีเปลือย นางวิสาขาก็รู้โดยปัญญาว่า คงเป็นพระอาบน้ำฝนอยู่ ดังนั้นนางจึงทูลขอพรจากพระพุทธเจ้า ขอเพื่อถวายผ้าอาบน้ำฝน แด่พระภิกษุ และภิกษุณี เป็นประจำตั้งแต่นั้นมา จึงเกิดเป็นประเพณีที่ชาวพุทธปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ และกล่าวกันว่า ผู้ที่อาบน้ำฝน จะได้รับอานิสงส์ เหมือนการถวายผ้าอื่นๆตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าตรัสไว้ คือทำให้เป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใส สวยงามไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีความสะอาดผุดผ่อง ใส ทั้งกายและใจส่วนประเพณีที่แห่เทียนพรรษาเกิดจากการจำเป็น ที่สมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้า ใช้เช่นปัจจุบันดังนั้นพระภิกษุ อยู่รวมกันมาก เพื่อปฏิบัติ กิจวัตรและการสวดมนต์ ตอนเช้ามืด และพลบค่ำเพื่อการศึกษาปฏิบัติธรรม และการบูชาพระรัตนตรัย จำเป็นต้องใช้แสงสว่างจากเทียน นั่นคือที่มาที่ไปของ ประวัติโดยย่อของ การเข้าพรรษาโยม ประวัติโดยย่อของการเข้าพรรษา และต่อมาจะมากล่าว อีกสักนิดหนึ่ง เรื่องความประมาท ความประมาทเลินเล่อเผลอสติไม่มีสำรวมระวังกายวาจาใจ ส่วนความที่ไม่ประมาทนี้มีวินัยตรงกับ ข้ามได้แก่ ความรอบคอบมีสติคอยกำกับ การกระทำวาจาใจ อยู่เสมอ จำเป็นต้องใช้ในกิจกรรมทุกอย่าง ตั้งแต่การทำงาน ตามปกติและทำคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้า ไม่ประมาทปัจฉิมโอวาท พระองค์ได้ตรัสไว้ก่อน ได้ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราเตือนท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาท ให้ถึงพร้อมเถิด ก็อธิบายพระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องความไม่ประมาทเนี้ย เป็นโอวาทสุดท้าย ที่สั่งสอนกุศลธรรมทั้งหมด รวมลงในความไม่ประมาทเหมือนรอยเท้าสัตว์เดิน ดินต่างๆรวมลงในรอยเท้าช้างฉะนั้น ความไม่ประมาทจะเป็นเหตุ เตือนใจเรา ตามคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้า ทรงเตือนไว้อีกว่า วันคืนล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ นี่คือคำเป็นปรัชญาที่พระองค์ ได้ตรัสไว้ เราจะได้หมั่นพิจารณาดูตนและหาโอกาสเพิ่มพูน คุณงามความดีและความชั่ว ให้ลดน้อยลง ความไม่ประมาทจะเตือนไม่ให้เราลืมตน เห็นเป็นจริง เป็นจังกับชีวิตในโลก อย่างนี้เป็นต้น ประหนึ่งว่าดำรงอยู่ได้ชั่วกับชั่วกันในที่สุด ทุกคนจะต้องจบ ด้วยความตาย ทรัพย์สมบัติต่างๆก็จะเปลี่ยนมือไปเป็นของคนอื่น ที่ดินที่เรานึกว่าเป็นของเรา แต่ถ้าเราจะกลายเป็นเถ้าถ่าน ฝังเรี่ยราย อยู่บนพื้นดินนั่นก็บางที เขาก็เก็บไว้ ในโกศเล็กๆเหมือนของเด็กเล่นอะไรแบบนี้ทำนองนี้โยม คำสอนทั่วไปของพระพุทธเจ้า สอนถึงเรื่องความไม่ประมาทและ ความประมาทคู่กันในกรณีทั่วๆไป เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ทราบผลดีของความไม่ประมาทและผลร้ายของความประมาท โดยการเปรียบเทียบ คำสอน กรณีระดับ ต่ำ แบ่งได้4กรณี ในการละกายทุจริต คือประพฤติกายทุจริต วจี สุจริต เป็นการประพฤติวจีสุจริต ในการละ มโนทุจริต ประพฤติมโนสุจริต ในความละเห็นผิด ทำให้ ถูกคำสอน4ระดับนี้ เป็นต้นโยม วันนี้อาตมาก็ได้กล่าวมาย่อๆให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่รับฟังอยู่ ได้รู้ประวัติที่มาที่ไปของการเข้าพรรษา หรือวันอาสาฬหบูชาและก็ความประมาท และไม่ประมาท โดยย่อๆ อาตมาก็มีกิจ ธุระ ก็ได้กล่าวเพียงย่นย่อ ในท้ายที่สุดนี้อาตมาขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และบารมีธรรมของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และบารมีธรรมของหลวงพ่อพระแก้วการามที่วัดสาริการาม และบารมีธรรมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ญาติโยมทุกคนทุกท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่นับถือขอจงอำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ คิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้ว ก็ขอให้เป็นผลสำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนานั้น ทุกสิ่งทุกประการเทอญเจริญพรโยม
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรมชั่ว นั่นบาปสาปตัวเกลือกลัวมัวเมาเคล้าไป บางคนระอาว่าเหตุไฉน ทำดีแต่จนเหลือใจ ไม่เห็นได้ดีเหมือนว่า อย่าเพลินถือว่าเงินเป็นใหญ่ จิตใจเหนือสิ่งใดล้ำค่า เพราะความทุกข์ความสุขใดเป็นที่ใจใช่ที่ตา อย่าพะวงหลงลืมตน ทำดีทุกทีต้องมีผลดีโดยทั่ว ก่อกรรมทำชั่วได้ชั่วตอบแทน